ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างกับวันนั้น และรักของเราจะทันสมัย <laughs> ต้องขออภัยนะคะไลฟ์ที่แล้วมันแบบว่าแบตเตอรี่นะคะ shutdown เพราะว่าที่เผลอนิดเดียวนะคะด้วยความแบบว่าไม่รอบคอบนึกว่ารอบหรือว่าครอบรอบแล้วนะคะคือตรวจตาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าแบตเตอรี่นะคะมันมันมันหลุดออกจาก power bank นะคะไลฟ์ก็เลยกลายเป็น ตัดตอนไปก็เลยมาต่อเป็นภาคสองนะคะภาคสองในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นกรณีพิเศษมาตอนกลางวันแล้วก็มาเรียนรู้กับความผิดพลาดในเรื่องของการที่ไลฟ์สดนะคะ เพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและกูจะรู้เรื่องของตัวกูเองให้มากที่สุดเนี่ยเป็นเพจนำร่องค่ะเขาเรียกว่าเป็นเพจที่ช่องให้ทุกพวกเราทุกคนนะคะเห็นในเรื่องราวของการที่ดันทุลังสูงของจี้เองเออนะคะดันทุลังสูงที่โอเคนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะเรื่องวิธีการไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดนะคะใน ในท่ามกลางที่มืดไลฟ์สดในท่ามกลางที่แคบไลฟ์สดในท่ามกลางที่กว้างวันนี้มาไลฟ์สดที่บ้าน <laughs> อันนี้เป็นคอนโดที่ที่อาศัยอยู่นะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากมาเพื่อที่จะอย่างที่บอกนะมาเพื่อที่ขอบคุณขอบคุณสถานที่ที่ให้ชีวิตที่ให้ความสุขให้ความแบบว่าพลังใจขอบคุณต้นไม้ทุกต้นเลยนะคะมาทำการขอบคุณทุกต้นทุกเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มองเห็นในความสวยงามขอบคุณขอบคุณคนที่ดูแลนะคะเจ้าหน้าที่ดูแลแม่บงแม่บ้านรปภนะคะฝ่ายนิติอาคารชุดช่างทั้งหมดเนี่ยนะคะกว่าจะไปเป็นได้แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของการที่แบบว่ามีหลายฝ่ายหลายแผนกมีภารกิจหน้าที่ในการดูแลโอ้แล้วตัวเราเนี่ยมาเสวยสุขแท้ๆเลยนะคะมาเพื่อที่จะ เพื่อที่ดูดดื่มซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณนะคะกับสิ่งที่ทุกๆคนทำเพื่อเรานะคะคือทุกคนเนี่ยมีภารกิจทุกคนมีหน้าที่เราก็มีภารกิจก็มีหน้าที่ดังนั้นเราจะมาท้อแท้ไม่ได้นะคะท้อแท้ไม่เคยมีจริงนะคะโดยเฉพาะเมืองไทยไม่เคยมีท้อ <laughs> ท้อแท้อยู่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคถือว่าเป็นมุกเนาะ ขำกันออกไหมคะเนี่ยนะคะเอ่อคือหลายๆครั้งอ่ะหลายๆครั้งหลายๆมิติเนี่ยชีวิตเรานะคะหลายๆครั้งหลายๆมิติชีวิตเราเนี่ยโหยหากับสิ่งที่ไกลตัวโหยหากับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงโหยหากับสิ่งที่มันไม่มีอยู่ในมือเข้าใจไหมคะดังนั้นไลฟ์แรกเนี่ยที่ก็ร้องเพลงของอ่าคุณหญิงกมลาสุโกศลนะคะแล้วนะคะก็เป็นคำเตือนที่ดีนะคะอยู่กับเขาเรียกว่าอยู่กับความจริงที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันแต่นะคะสิ่งที่ฝันมันเป็นเรื่องของพลังให้เราขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงได้นะคะ ความจริงที่มันอยู่เนี่ยมันจะเป็นฐานรากนะคะเพื่อยืนยันว่าอดีตที่เราเคยฝันมันจะเกิดความเป็นความจริงในปัจจุบันนี้นะคะดังนั้นถ้าเรายังยืนยันนะคะในสิ่งที่เราจะฝันต่ออ่าเดี๋ยวจะพาเดินและ แล้วถ้าเรายืนยันในสิ่งที่เราจะฝันต่อนะคะมันก็จะทำให้เราได้ในสิ่งที่ ได้ที่สิ่งที่ฝันนั้นนะคะเขาเรียกว่ามันมีเป้าหมายถ้าชีวิตเนี่ยไร้ซึ่งความฝันแล้วนะคะที่บอกเลยว่ามันก็เหมือนตอไม้ที่ตายแล้วอ่ะเออที่นี่มีไหมฮะตอไม้ที่ตายแล้ว เปรียบตอไม้ที่ตายแล้วโหใครฟังใครทันเพลงนี้บ้างคะอ่า เปรียบตอไม้ที่ตายแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวทามาอีกมุมหนึ่งแล้วกันเนาะ มีมาหลายๆมุมนะคะแล้วก็ที่นี่จะมีไปคำเตือนนะคะมีคำเตือนในเรื่องของการใช้สระบริการสระน้ำอะไรต่างๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวที่พามามุมเดิม ที่เราเคยไลฟ์กัน นะคะที่นี่จะใกล้น้ำตกใกล้สไลเดอร์ ใกล้น้ำตกใกล้สไลเดอร์เออ เป็นไงแสงดีกว่าไหม ตอนนี้นะคะแม่บงแม่บ้านคนคนที่จะดูแลก็ทำหน้าที่ดูแลและสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ <laughs> เราอ่ะมีฉากนะคะเรามีฉากเรามีอ่ะก็มาเส้นแดงต่อนะคะ อ่ะเส้นแดงนี้หมายความว่างดใช้บริการนะคะให้เห็นเชิงสัญลักษณ์นะคะให้มันเป็นประวัติศาสตร์ไปนะให้มันเป็นประวัติศาสตร์ไปนะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะเออเรามีโควิด สิบเก้า นะคะมารุกรานแล้วเราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันแล้วก็รับมือกับนะคะวิกฤตที่เรามองไม่เห็นแต่ตอนนี้นะคะที่ที่มารีบไลฟ์ ในวันนี้ส่งพลังแต่หัววันเพราะว่าตอนนี้ก็มี งานที่จะต้องออกไปดิวข้างนอกนะคะช่วงเช้านี้ก็จะมีหลายๆท่านน่ะนะคะที่อยู่ในไทม์ไลน์แล้วก็เพื่อน Facebook ก็จะเห็นละว่าจี้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับ โคโคปาคาบาน่าคอนโดนะคะเพราะว่าเป็นคอนโดที่จี้อยากภูมิใจเสนอสำหรับคนที่ มีไลฟ์สไตล์เป็นส่วนตัวนะคะมีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าไม่ต้องไปลงสระว่ายน้ำกับใครมีสระว่ายน้ำส่วนตัวห้อยต่องแต่งต่องแต่งอยู่กลางอากาศนะคะห้อยต่องแต่งอยู่กลางอากาศเหมือนหนัง mechanic อะนะคะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ายน้ำไปไปมามาเห็น sea view นะคะเห็นวิวแบบจอมเทียนโอ้มันฟินมากๆเลยฮะฟินฟินฟินสุโค่ยอะนะคะฟินสุโค่ยเลยดังนั้นก็คือตอนนี้ก็เป็นกำลังใจเป็นอะไรต่อมีอะไรให้และเอาหัวข้อดีๆมาว่าหันกลับไปดูที่บ้านตัวเองหันกลับไปดูเสื้อผ้าตัวเองหันกลับไปดูข้าวของเครื่องใช้ตัวเองหันกลับไปดูรถยนต์ตัวเองหันกลับไปดูอะไรต่อมีอะไรของตัวเองที่อยู่รายล้อมรอบตัวเข้าไปอบอบกอดเข้าไปบอกรักเข้าเข้าไปขอบคุณนะคะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวของการที่ คนที่นะคะเขาเรียกว่ามันไม่มีความงมงายอะนะคะมันไม่มีอะไรที่แบบว่า เอ่อจะเสียเซลล์อะนะคะเดี๋ยวรายละเอียดวันหลังที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมต้องสำนึกสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เรามีนะคะทั้งที่เราเป็นคนซื้อมาและแท้ที่จริงแล้วถ้าเราไม่สำนึกรู้คุณมันเราเราก็ถูกริบคืนไปเยอะแล้วนะเออที่เคยถูกริบคืนอะไรต่อมีอะไรมาหลายรอบนะคะในชีวิตโดยที่มีความโอหังอะเขาเรียกว่าโอหังอลังเอ่ออังเขาเรียกอะไรนะโอหัง โอหังแล้วมันมีอีกคำหนึ่งต่อสร้อยอะนะคะไม่ใช่อลังการนะคือโอหัง มังอังอังอะไรอาสาสาเนี่ยแหละนะคะไม่เป็นไรโอหังบังสาก็ไม่ใช่นะเออนะคะก็เรียกว่ามีความโอหังทะนงตนเยอะนะคะเอ่อว่าข้านี่แน่ข้านี่เจ๋งนะคะแล้วสุดท้ายโดนลิฟไปไม่รู้กี่รอบแล้วไม่สำนึกตัว <laughs> เพิ่งจะมาสำนึกตัวตอนอายุห้าสิบเอ็ดนะคะมาสำนึกรู้คุณกับสรรพสิ่งว่าข้าพเจ้าไม่เคยขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเลยนะคะแล้วเสร็จเรียบร้อยมันเคยขึ้นแล้วมันก็เคยแฟบมันเคยขึ้นแล้วมันก็เคยแฟบนะคะนี่แหละวิธีการริบคืนจากจักรวาลนะคะอันนี้จี้เอามาเฉลยให้เลยนะเอาจากชีวิตจี้จริงๆนะคะไม่ใช่ว่าจี้แบบว่าเอ่อชีวิตจะเป็นแบบเป็นเรียบง่ายเหมือนไม้บรรทัดนะไม่มีนะชีวิตจี้ยิ่งกับกราฟ graphic design ขึ้นลงขึ้นลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงหลายรอบมากนะคะแต่ด้วยด้วยความไม่รู้ว่าเวลาขึ้นเนี่ยหญิงทนงองอาจนะคะเวลาลงนี่ปั๊บนะคะโอ้โหยิ่งกว่าเครื่องบินดิ่งลงลงพื้นพสุธาอีกนะคะนี่วิธีการเอาคืนจากจักรวาลจากความที่เราโอหังไม่รู้จักกตัญญูอ่าไม่รู้คิดไม่รู้คุณค่าของการที่ได้รับนะไม่ขอบคุณไม่รู้คุณค่าของการที่ได้รับก็จงจงงด นะคะจงงดไปไม่ต้องได้ได้อะไรนะคะแถมริบคืนไปนะคะอันนี้ให้ทุกคนไปคิดดูนะเออให้ทุกคนไปคิดดูว่าทำไมคนที่อยู่บนโลกออนไลน์เขากตัญญูนะคะเออขนาดแต่งเพลงกตัญญูกตัญญูกตัญญูนะคะเอ่อคืออะไรนะมุ่งสู่ความมั่งคั่งอันนี้คือเพลงดังมากเลยนะคะ แล้วหลายๆคนเช้ามาก็ขอบคุณร่างกายศีรษะจดเท้าขอบคุณบ้านขอบคุณรถขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณอากาศที่หายใจขอบคุณธรรมชาติขอบคุณต้นไม้อะไรทั้งนี้อ่าคือเป็นแบบซาบซึ้งนะเป็นแบบซาบซึ้งนะคะคือขอบคุณแบบปากพ่อยๆอีกก็ไม่ได้อีกนะคะเพราะว่ามันไม่มีอารมณ์ความซาบซึ้งนะจักรวาลธรรมชาติเนี่ยจับได้ในเรื่องของความบริสุทธิ์อะคุณเข้าใจไหมคะความบริสุทธิ์ที่เราเราก็เป็นคนที่ชี้วัดได้นะตัวทุกคนเนี่ยเป็นมาตรวัดของความ ความจริงใจความจริงโจ้ได้อะเออใครมาคบกับเราด้วยความจริงใจเราก็จะมีเซนส์นะถูกไหมความจริงโจ้มาเราก็รู้นะไอคนนี้แบบ คือพูดจาแบบว่าเหมือนกับว่ามีมีมีดมีดซ่อนอยู่ด้านหลังอะนะคะมิตรภาพซ่อนมีดอะนะคะเราก็จะรู้นะเพราะว่าเรื่องนี้เป็น sixth sense ธรรมชาติตรงนี้ก็เหมือนกันหูบริสุทธิ์มากนะคะอะไรที่มันเกินคลื่นของคำว่าบริสุทธิ์ไปปุ๊บจะถูกจับได้แล้วตัวทุก ตัวคุณทุกๆคนก็จะจับได้ว่าสิ่งใดซาบซึ้งหรือไม่ซาบซึ้งสิ่งใดแกล้งทำหรือสิ่งใดนะคะปรุงแต่งนะคะเราจะรู้ได้ด้วยตัวของทุกคนเองฝากไว้ให้คิดนะคะเพราะว่าวันนี้ไลฟ์นี้ก็คือเอาเรื่องราวชีวิตจริงๆมาถอดเปลือกออกให้หมดนะคะเพื่อจะให้พวกเรามีมุมมองที่เอ่อเหมือนกับว่าเราจริงใจที่จะคุยกันเอาเนื้อชีวิตมาคุยเพราะเรื่องชีวิตมันต้องคุยเรื่องด้วยชีวิตเข้าใจไหมคะเรื่องราวของชีวิตต้องคุยด้วยชีวิตจะพัฒนาชีวิตก็ต้องรู้ปัญหาชีวิตถึงจะพัฒนาได้ถ้าเรามองข้ามเราจะไม่มีโอกาสในการพัฒนาชีวิตเลยค่ะ รักและห่วงใยทุกคนนะคะจีจี้โซไกธนาสิออนการัตวงศ์ลากันไปก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะวิวสวยๆจากบ้านพักค่ะ ต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะใครที่เข้ามาภายหลังนะคะจะได้ชมทัศนียภาพนะคะ แล้วก็ที่นี่ยังเหลืออีกหนึ่งยูนิตนะจ๊ะใครอยากได้นะคะอยากมาอยู่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ มีลูกค้าฝากขาย หนึ่งจุดสามเก้า อ่า หนึ่งจุดสามเก้าห้า ล้านบาทนะคะ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นนะคะ ขนาดพื้นที่สามสิบห้าตารางเมตรนะ ก็มีคนฝากขายไว้นะคะดังนั้น นี่ก็จะเป็นถ้ำเราลอดถ้ำได้นะคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นสระนะคะใหญ่มาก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 นะคะมีทั้งหมดหกสระด้วยกันนะคะอยากจะว่ายสระไหนเหรอมาได้เลยนะคะแต่ช่วงนี้มามาได้แต่ไม่ได้ลงสระนะจ๊ะเพราะว่าสระปิด นะคะเพราะว่ามีการควบคุมโควิด สิบเก้า อยู่ อ่า ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ สะพานนะ แล้วก็ความร่มรื่นนะคะ นี่แหละวันนี้ที่ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ สนับสนุนให้ได้มาถึงจุดที่นะคะให้จี้ได้กลับมาสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่จี้มีเช่นกันเพราะว่า หลายๆหลายๆครั้งที่เรามองข้ามนะคะกับสิ่งสวยงามแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เรานะคะไร้พลังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือพลังของเราเราต้องจุดพลังจากในบ้านเราก่อนก่อนที่จะไปควร ใคร่ควรนะคะร่ำไห้หากับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงโอเคฝากไว้ให้คิดนะคะ รักนะคะทุกๆคนบ๊ายบายค่ะ